สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกอกค่ะ อ่าวันนี้ค่ะ วันนี้ยะหนิงก็ไปวัดป่าริมทานนะคะ ไปฟังป่าไม้อบรมนะคะ อ่า แล้วก็ไปฟังเทศกับหลวงปู่ อ่า ท่าน ที่อยู่แทนหลวงปู่แบนนะคะ แล้วยะหนิงก็ ไปฟังเทศกลับมา แล้วยะหนิงก็จะมาทำ สวนปลูก ปลูกสมุนไพรตามธรรมชาติของย่าหนิงนะคะ นี่ค่ะคือสมุนไพร ที่ย่าหนิงจะปลูกนะคะ นี่ก็คือต้น ของอ่ากระชายที่ย่าหนิงปลูกไว้ครั้งก่อนนะคะ ถ้า เอฟ ซี จำได้นะคะ นี่คือต้นกระชายนะคะ นี่ค่ะ จะได้หญ้ากระชายแล้วก็จะปลูก ต้นไม้ด่างด้วยนะคะ ต้นไม้ด่าง เอามายังไม่ปลูกเลยนะคะ ปลูกยังไม่เสร็จ แล้วก็จะ ปลูกต้นไม้ด่างด้วย ปลูกต้นไม้ด่าง แล้วก็จะได้หญ้ากระชายนะคะ วันนี้ได้หญ้าทุเรียนนะคะ ค่ะ กลับมาจากวัดป่าริมทานแล้วก็ มาพัฒนา อ่าสวนครัวสวน ผักของตัวเองนะคะ ได้หญ้าแถว ได้หญ้าแถว ข้างต้นกระชายนะคะ พอได้หญ้าออกเสร็จแล้วก็จะปลูกต้นไม้ด่างลงไปนะคะ บริเวณนี้นะคะ ต้นกระชายก็เริ่มรกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ กระชายแค่กำเดียวนะคะ ที่เอามาปลูกนะคะ นี่ค่ะ มันจะแตกยอดแตกกอไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ได้เยอะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ค่ะ ดายหญ้าออกให้มัน สวยๆแล้วมันก็จะแตกยอดแตกกอออกไปเรื่อยๆเนาะ ไอ้นี่เป็นป่ามันนะคะ พุ่มมัน มันที่หัวดำนั่นเลยค่ะ นี่ก็เป็นของกระชายนะคะ ปลูกไว้ ตั้งแต่ครั้งก่อนๆค่ะ ค่ะย่าหนิงก็จะด่าหญ้า นะคะ ดายหญ้าออกแถวนี้เสร็จแล้วก็จะปลูกต้นไม้ด่างนี้ลงไปนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังแช่น้ำเลี้ยงละเลี้ยให้รากยาวค่ะ นาจาบอกว่าเอาใส่น้ำตัวนี้ก่อนให้รากยาวนะคะ นี่ก็คือดอกกระเจียวนะคะ ต้นดอกกระเจียว ย่าหนิงจะปลูกต้นด่างบริเวณแถวนี้นะคะ ต้นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็ออกดอกเยอะแล้วนะคะ ขนาดต้นเดียวนะคะ มังคุดนะคะ มังคุดก็เริ่มโตแล้วนี่ค่ะ แตกกิ่งแตกยอดเยอะแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ มังคุดนะคะ จะหญ้าออกให้มังคุดก่อนเนาะ รกมากนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมังคุด สวยๆเลย โอ้ย ล้มฮะ จ้ะ ตอนนี้ก็อ่ะ นี่ก็ต้นทุเรียนนะคะ ตอนนี้กำลังจะดายหญ้าทุเรียนรกหมดเลย ดูสิคะ หญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ จะต้องดายหญ้าทุเรียนนี่กี่วันเนาะคะ นี่ค่ะ กล้วยก็เห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูกไว้แถว ริมรั้วบ้านนะคะ ค่ะ จะต้องได้ดายหญ้าทุเรียนไม่เห็นต้นทุเรียนเลยค่ะ หญ้าเอาไปหมดแล้วนะคะ นี่ดายออกแล้วต้นนี้นะคะ แล้วก็จะหว่านจะพรวนดินแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ งั้นคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ